เผยแล้วชุดเด็ดหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง มั่นใจเฮลั่นงวดที่ สามสิบสอง ติดชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ถือว่ามาตามสัญญา ที่ให้จริงเข้าจริงมาแล้ว สามสิบเอ็ด งวดติด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวังพระอาจารย์ท่านเอ็นดู จัดให้ลูกหลานลุ้นเฮต่อเนื่องชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดใหม่สี่หมื่น หรือได้ติดตามป้าป๊ะมาตลอด ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่า ชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน ถือว่าเข้าต่อเนื่องแบบรัวๆมาแล้ว สามสิบเอ็ด งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเท่าที่ป้าป๊ะได้ตามมาตลอด ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ถึงงวดล่าสุด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า รวมเป็น สามสิบเอ็ด งวด ชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทองก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย โดยเฉพาะในงวดล่าสุดถือว่ามาครบทั้งชุด สาม ตัวบนและ สอง ตัวล่าง เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่พระอาจารย์ท่านถ่ายภาพไว้ก่อนวันหวยออก ก็เกาะกลุ่มสุดสวย ห้าเก้าเจ็ด ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ และถ้าใครโชคดีจับคู่เล่น ห้าเจ็ด ด้วยก็คงยิ้มหวานเลขท้าย สอง ตัวกันอีกชุด ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ มาเต็ม สามสิบเอ็ด งวดติด และที่สำคัญในงวดล่าสุดถือว่าชัดเจนสุดๆแน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย จัดให้เน้นๆครบชุดเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปลุ้นรวยกันต่อเนื่อง เริ่มต้นที่อ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่ในงวดนี้จัดไปเน้นๆแค่ สาม มุมมอง และถ้าสังเกตการเกาะกลุ่มของตัวเลขในมุมมองแรก ก็อาจจับคู่ได้เป็น เจ็ดแปดหนึ่ง หกสามห้า ส่วนมุมมองที่สองและสามก็อาจจับคู่ได้เป็น เจ็ดแปดห้า หกสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า สามแปดห้า สำหรับใครที่ชอบชุดสองตัวก็อาจจับคู่ได้เป็น หนึ่งหก หรือ หนึ่งเก้า สามแปด เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง หกห้า หรือ เก้าห้า หกสาม สามหนึ่ง สามห้า แปดห้า เจ็ดแปด ต่อเนื่องอีกอ่างอีกชุด ชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่จับภาพในสองมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น สองเจ็ดห้า สี่หกศูนย์ เจ็ดห้าสี่ หกศูนย์สอง ส่วนมุมมองที่สามก็ลอยเด่นชัดๆ ทั้ง สองห้าหก สี่เจ็ดศูนย์ สองหกสี่ ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดศูนย์ สำหรับชุดสองตัวยังไงเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที เพราะภาพอ่างน้ำมนต์ชุดนี้ค่อนข้างชัดเจนมาก สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป หรือถ้าจะให้ดีก็ลองจับคู่กันดูอีกที เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในแต่ละอ่าง จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ถ่ายภาพ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเลือกลองจับคู่เลขที่ตรงใจที่ชอบกันดู เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่ที่แน่ๆเลขในสองอ่างนี้มีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ และทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขอกราบเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมพิธีจุดเทียนเสริมดวง เสริมบารมี เสริมมงคลแก่ชีวิต ที่ทางวัดจะทำพิธีจุดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า หากท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเอง ก็สามารถส่งชื่อและวันเดือนปีเกิด พร้อมกับร่วมทำบุญค่าครู หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทให้กับทางวัด ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางวัด เพื่อส่งรายละเอียดและโอนเงินตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าป๊าได้แนบไว้ให้ได้เลยนะคะ พิธีดีๆแบบนี้ลองสักครั้งก็ไม่เสียหายค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม เก้าสิบสาม ปีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าป๊าได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ